สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุข
ธรรมสวัสดีนะคะ
ชมสวนงาม
คุณแม่ต้องขอบพระคุณที่นั่งรออยู่ไม่ลุกไปซะก่อนเพราะว่าแม่หาช่องทางที่จะเข้ามาคุยด้วย คิวของแม่ที่จริงตั้งแต่3 โมง แต่ว่าติดอยู่ในกลุ่มที่จะต้องช่วยเหลือผู้ป่วยแล้วก็ต้องนำอธิษฐานจิตเพื่อเป็นกำลังใจก็ขอให้การทำงานตรงนั้นมีอานิสงส์เพื่อตรงนี้ด้วย เพราะว่าการเจ็บป่วยโดยเฉพาะการเป็นมะเร็งเนี่ยมันใจตกนะ มันทำอะไรก็ต้อง เข้าใจความทุกข์ แล้ว ก็ดีค่ะเพราะว่าการได้เรียนรู้กับคนที่ ตั้งใจว่าแม้แต่ร่างกายเป็นมะเร็งเหมือนเราพระพุทธเจ้าสอนเหมือนเรามีลูกศรถูกที่กาย การเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นที่กายนะลูก แต่ไม่มีลูกศรถูกที่ใจ เวลาที่เราพบว่าลูกศรเพียงดอกเดียวที่ถูกกายแล้วใจมันยัง เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่เป็นไปเพราะความทุกข์ใจเนี่ยคนคนนั้นกำลังบรรลุธรรมเลยนะ เราหลายคนบางทีกายไม่เป็นอะไรหรอกแต่ใจเป็น บ่นกระปอดกระแปด ไอ้นู่นก็หงุดหงิดไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไอ้นั่นก็ไม่ดี กายไม่เป็นมะเร็งแต่ใจเป็นมะเร็ง และพอใจเป็นอย่างเงี้ยกายก็เป็นผลตามมา ตอนนี้คนเป็นมะเร็งเนี่ย มีสถิติสูงขึ้นและพบว่า สาเหตุของการเป็นมะเร็งมาจากความคิด ที่คิดแล้วเครียด เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากเป็นมะเร็งช่วยดูความคิดหน่อย อย่าคิดแล้วปล่อยให้ความคิดมันทำลายเรา เรื่องเดียวกันนะลูก คิดต่างกันทุกต่างกัน ทุกสุขสุขทุกต่างกันเรื่องเดียวกันเลย เช่น เมื่อกี้ก็เสิร์ฟน้ำแม่1 ชั่วโมงแม่ไม่ได้กิน ไม่มีเวลากินน้ำแม่ลุก แม่ชีบอกว่าคุณแม่ยังไม่ได้ดื่มน้ำแม่บอกถ้าแม่ดื่มน้ำคนทางนี้คอย นี่เขายกตามน้ำแม่2 เวทีแล้วนะฮะ ถ้าแม่บอกว่าแล้วเดี๋ยวแม่มีนัดอีกจริงๆนะลูก อีก2 นัด นัดหนึ่งคือต้องไปพูดข้างนอก อีกนัดหนึ่งคนมาตามจี้อยู่เนี่ย เพราะว่าแม่บอกว่าแม่จะเสร็จทางนี้4 โมงเนี่ยรอคิวแล้ว4 โมงครึ่งแม่ต้องออกไปเพื่อพูดข้างนอก นี่ดีนะว่า สองทุ่มครึ่งไม่ต้องไปออกทีวีซึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าวันนี้ คมชัดลึกลงเรื่องของเราเรื่องแม่ชีน้อยแล้วมีคนโทรศัพท์เข้ามามากจึงขอให้เราไปออกทีวี แต่เขาขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้แม่ก็โชคดีไปจะมีเวลาดื่มน้ำ คำถามของแม่คือ เราจะอยู่กับโลกอย่างไรอย่างที่โลกเป็นและไม่เป็นทุกข์เพราะเราคิดกับมันยังไง ถ้าแม่บอกโหทำไมงานเยอะยุ่งจัง ขอโทษนะงานก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ใจเหนื่อย แต่ถ้าแม่บอกว่าขอบใจนะที่มาทำให้แม่เป็นประโยชน์ แม่ก็จะรู้สึกว่าทุกเสียงที่ร้องขอมามันทำให้แม่เป็นประโยชน์ ถามว่าเหนื่อยกายไหมก็เหนื่อยนะลูก วันนี้ออกไปพูดแต่เช้าที่เดินสวนกับพวกเรานั่นแหละแม่ไปพูดนะคะ3 ศาสนากับเด็ก500คนที่สถาบันหนึ่ง กลับมาเนี่ยแกรมมี่มาแล้ว เนี่ยช้าเพราะว่าแกรมมี่ มาแล้วมันต้องมีทีวีต้องทำทีวีเพราะเนื่องจากว่าอะไรไม่ให้ไม่ได้เลยเพราะพรุ่งนี้เขาจะแถลงข่าว เรื่องคอนเสิร์ต16 ปีกรีนเวฟกับ20 ปีเสถียรธรรม แล้วเราทำงานร่วมกันนะลูก แล้วแม่ก็หนีไปต่างประเทศซะตั้ง ค่อนเดือนกลับมามันแน่นอนแล้วมันจะเบียดอย่างนี้เลยเนี่ยแม่เพิ่งกลับมาเมื่อวันเสาร์ เวลาที่แม่ทำงานมากๆเนี่ยวิธีการคิดของแม่คือ จะทำงานอย่างไร ให้ใจรู้ตื่นและเบิกบาน เพราะแม่ไม่อยากเป็นมะเร็ง แม่เยียวยาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเดี๋ยวคืนนี้หรือคืนพรุ่งนี้หนูจะได้เห็นคนป่วยคนหนึ่ง คือผู้หญิงที่ถูกหลอกไปขายที่ญี่ปุ่น เขาเพียงแต่อยากจะหาเงินเท่านั้นเองนะลูก แต่เขาถูกหลอกว่าไปเป็นแม่ครัวญี่ปุ่นได้เงิน 40,000 ไปไหมเขาก็ไปสิคะ ตั้ง 40,000 แต่ที่ไหนได้มันไม่ได้ไปเป็นแม่ครัวหรอกค่ะ ลงเครื่องบินปุ๊บจับใส่ซ่องไปเลย3 เดือนนอนทุกวันเลยกับผู้ชายอย่างน้อยต้อง6 คนไม่อย่างนั้นใช้หนี้มาม่าสั่งไม่ได้เนื่องจากว่ามาม่าสั่งเนี่ย ตีหัวเขาเลยว่าเขาจะต้อง ใช้หนี้ เป็นเงินเยนเท่าไหร่ไม่รู้แต่เป็นเงินจริงๆประมาณ2 ล้านกว่าบาท แล้วก็นับเลยวันไหนเป็นประจำเดือนนะต้องเอาสำลีอุดไว้ในช่องคลอดเลย ผู้หญิงคนนี้ในที่สุดเป็นมะเร็ง ที่มดลูก ตอนที่เขา ส่งเมสเสจมาถึงแม่เนี่ยวันนั้นน่ะเขาจะตายละคุณรสนาโตศิตกูลเนี่ยมาหาแม่วันที่13 เมษาเมื่อ2 ปีที่แล้ว ว่าคุณแม่ผู้หญิงคนหนึ่งก่อนตายขอพบคุณแม่หน่อยแม่ก็บอกอุ้ยทำไมก็ต้องมาพบแม่ก็บอกผู้หญิงคนนี้ตอนอยู่ในคุกเนี่ยอ่านหนังสือคุณแม่ แม่บอกทำไมผู้หญิงคนนี้ติดคุก แล้วแม่ก็รู้เรื่องเขา แม่บอกอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งตายวันนี้ได้ไหมวันนี้เสถียรธรรมคนเต็มไปหมดเลยสงกรานต์แล้ว14อย่าเพิ่งตายได้ไหม <laughs> แม่ต่อรอง กับความตาย อย่าเพิ่ง 15รอหน่อยได้ไหม แล้ว15เขารอแม่ แต่ขอโทษนะแมปแล้ว ตาก็ฝ้าปากก็แห้งแบบเสียงก็ต้องดูเดี๋ยวหนูต้องดู แม่ไม่รู้แม่ชีจะให้ดูคืนนี้หรือดูพรุ่งนี้หนูนอนกี่คืน ก็ต้องดูสักคืนหนึ่งแหละ อยากดูไหม จะได้รู้ว่าทำไมคนก่อนตายเขาฝึกอานาปานสติแล้วเขาถึงไม่ต้องใช้มอร์ฟีน เขาเนี่ยฉีดยาทุก3 ชั่วโมงนะลูกแก้ปวดมอร์ฟีนนะคะมันปวดมากไงคะ สงสารมากเลยแม่ไปเนี่ยนะตัวแห้งแล้ว แม่ก็ไปจับตัว ช่วยหายใจเนี่ย บอกอ้าวหายใจอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เรื่องแล้วแต่หูดีแต่มันไม่ไหวแล้วมันหมดแรง แม่ก็ถามเขา แม่พยายามที่จะ ให้เขาเนี่ย รู้สึกตัว แต่สิ่งเดียวที่เขารับรู้ได้คือเสียงของแม่กับหูของเขา แล้วแม่ก็เลยต้องเอามือไปวางไว้ที่หน้าผากแล้วหายใจนำหายใจเข้าอย่างอ่อนโยนแม่หายใจเขาหายใจเพราะว่าตอนนั้นบอกว่าหายใจเข้าอ่อนโยนเขาไม่เหมือนเราแล้วเนี่ย ของพวกเราเนี่ยพอแม่บอกหายใจเข้าอ่อนโยนเธอก็ ไปไหนอย่างเงี้ยเธอก็จะตึงไปหมดแม่ก็บอกว่าไม่ได้ให้บังคับลมหายใจไม่ได้ให้บังคับลมหายใจฟังลมหายใจเป็นธาตุที่เบาพอเธอบังคับปุ๊บมันจะตึง เหมือนเมื่อกี้เนี่ยเธอเดินเล่นถ้าเธอเดินเล่นสบายๆเธอจะสบายแต่ถ้าเธอบังคับลมหายใจเธอจะเดินเป็นตอเลย เมื่อกี้เนี่ย บอกให้เดินสบายเดินอย่างมีความสุขที่สบายมันจะหายใจเข้าออกยาวสั้นช่างมันแต่ให้รู้ตัวทั่วพร้อมว่าหายใจอย่างเป็นสุขที่ได้หายใจ แล้วแม่ก็ช่วยให้เขาหายใจอย่างเป็นสุขในช่วงที่เขาจะตายเนี่ยลูก เลยไม่ตาย ใน10 วันเนี่ยแม่ไปหาเขา3 ครั้ง ครั้งที่2เนี่ยโอ้โหมันเหมือนเอาพิษออกเลยลูก ธาตุไฟร้อนเหงื่อออกโป้งๆท้องบวมแบบดิ้นถ้าหนูอยากรู้ว่าคนตายที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยนะเวลาจะตายถ้ามันคุมไม่ได้เนี่ยมันทรมานยังไงพรุ่งนี้ดู แล้วแม่ให้เขาอธิษฐานจิตเอาดอกไม้ในห้องพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยลูก เขาชื่อบัว แม่ก็เลยลดออกไปแล้วแม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนมาเอาดอกบัวที่ห้องพระบรมสารีริกธาตุไปเยี่ยมเขาแล้วก็อธิษฐานและแม่บอกให้เขาอธิษฐาน ให้เข้าใจความพยาบาทในใจเขาเพราะผู้หญิงคนนี้ทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งพยาบาทเลยก็เขาถูกหลอกไปอะลูก เขาต้องนอนกับผู้ชายวันละ6 คนทุกคืนใน3 เดือน แล้วเขาถึงได้หนีออกมาแล้วมาม่าซังมันตายไง ก็ถึงได้ถูกจับเข้าคุก ใน5 เดือนใน5 ปีที่ต่อสู้ไม่รู้ตัวเองเป็นมะเร็งอะค่ะ แล้วพอเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็มีการต่อสู้ให้เขากลับมาตายที่เมืองไทย เขาก็มาตายที่ภูมิพล และเมื่อเราช่วยให้เขายังไม่ตายเนี่ยทนายยังต้องบินมาดูเลยทำไมยังไม่ตายนะ เพราะเขาเอาความพยาบาทออกจากใจ ลมหายใจของเขาจึงกลับมาฟื้นฟูตัวเขาลูก เพราะฉะนั้นเรื่องของลมหายใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องฝึก เราเนี่ยหายใจได้แต่เราหายใจไม่เป็นนะ เราเนี่ยได้หายใจ ในอิที่คิ้วขมวดอยู่เนี่ยหายใจไม่เป็น ไปตามล่าภาษีคนเนี่ย ต้องหายใจเป็น เนี่ยแม่ดูแล้วเนี่ยตั้งแต่พูดอะไรนะคะ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาษีเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่สรรพากรอะไรเนี่ยดูแล้วการศึกษาตั้งแต่ปริญญาโท มาทั้งหมด161คน เป็นหญิงสัก147ชาย14ถือว่าการทำงานคราวนี้ที่คนมากเนี่ยคนแก่มากที่สุดในคอร์สของแม่นะ ของแม่เนี่ยถ้าเสาร์อาทิตย์100 กว่าคนเนี่ยสูงที่สุดของแม่คือ19ถึง29คือปริมาณมากที่สุดเช่นถ้า160คนก็อาจจะเป็นกลุ่มที่มากที่สุด แล้วก็29ถึง39รองลงมา แต่กลุ่มนี้มากที่สุดคือกลุ่ม30ถึง39กลุ่มพวกเรา แล้วก็มีคน50ตั้ง35คนเนี่ย แต่ที่50ของแม่ 3-4 คน คือให้เห็นว่าคนปฏิบัติที่เนี่ยแก่น้อย <laughs> นี่เรียกว่าแก่ไปแล้ว ต้องมาฝึกหายใจกันใหม่แล้ว หายใจอย่างอ่อนโยนลองดูนะเดี๋ยวไปลองดู ลองคิ้วขมวด นั่งหลังค่อมๆแล้วลองหายใจหายใจได้ยาวลึกอย่างอ่อนโยนไหมไม่หรอก คิ้วขมวดเนี่ยก็หายใจได้แค่นี้ ถึงที่บอกว่ากระดูกสันหลังตรงปล่อยไหล่สบายๆมีรอยยิ้มน้อยๆเพราะลมหายใจที่มาจากแหล่งพลังงานแห่งการตื่นนั้นเนี่ยมันจะทำให้ลมหายใจของเราเนี่ย มัน ปรุงแต่งร่างกายให้สงบระงับแล้วใจก็สงบลง เดินเมื่อกี้เนี่ยถ้าเดินแล้วรู้สึกว่าใจมันสงบนะแสดงว่ากายอยู่นี่ใจเริ่มอยู่นี่ทุกทีเดินเพื่อไปทั้งนั้นและไอ้ที่ไปเนี่ยเพื่อไปเอานะ อันตราย แม่อาจจะไม่มีเวลาที่จะพูด ยาวไปมากกว่านี้ แต่เอาเป็นว่าแม่มาให้กำลังใจ สั้นๆเนี่ยเพราะแม่ก็ต้องลงจากตรงเนี้ย 4:30 รถมารับออกไปพูดข้างนอก แต่ต้องมีความสุขที่จะไป มีความสุขที่จะอยู่ เพราะเดี๋ยวเราก็ไปดื่มน้ำ1แก้ว ลองดื่มน้ำอย่างมีลมหายใจเป็นเพื่อนสิไปฝึก ดื่มอย่างไรให้มันรู้สึกได้ว่ารู้ตัวทั่วพร้อมว่าแม้แต่น้ำ1แก้วเนี่ยกายอยู่เนี่ยใจอยู่เนี่ย แล้วไม่ดื่มไปขอโทษนะด่าไป อะไรวะไม่เห็นอร่อยเลย <laughs> อย่างเงี้ยนรก <laughs> ได้ข่าวว่าที่นอนไม่เป็นที่ถูกใจแม่ก็ค้ามมากแม่ชีก็รายงานแม่ว่าหนูขอโทษนะคะคุณแม่หนูจัดที่นอนแล้วบางคนก็อยากได้ที่นอนที่สบายกว่านี้บอกอึดอัดแม่อยากจะบอกว่าแค่นี้แม่ก็สร้างไม่ไหวแล้วลูก ลองสลับกันดูสักเดือนหนึ่งเอาไหม คนเข้าบ้านแม่ทุกวันเลย เนี่ยจริงๆนะลูก นี่ออกไปเมื่อวันเท่าไหร่นี่ยังไม่ออกไปก็ยังนั่งอยู่เยอะ เสาร์อาทิตย์ออก วันอาทิตย์ออกวันจันทร์ประชุมบ้านวันอังคารเข้าพอวันพฤหัสออกใช่ไหมฮะศุกร์เข้าตลอดเวลา เราเนี่ยคนมันมากขึ้นต้องเพิ่มเตียงเป็น2ชั้นแล้วลูกอึดอัดเพราะคนมันมากขึ้นลูก แล้วผู้ชายเนี่ยไม่มีที่นอนหรอกนะ เนี่ยแสดงว่า VIP ถ้าเขาแบ่งกุฏิให้อยู่นะเขาให้นอนไหนเนี่ยลูก นอนกุฏิหรือว่านอนศาลา อ๋อ เนี่ยถือว่าเขาเมตตาสุดฤทธิ์แล้ว พอผู้ชายไปอยู่หนึ่งกุฏิผู้หญิงก็เลยต้องเบียดกันอีกเยอะมันมีเหตุผลเท่านั้นแหละลูก อยู่ที่เราคิดกับมันยังไง ถือเป็นการมาของคณะที่แม่ต้องบอกว่าแม่รู้สึกอนุโมทนาจริงๆนะกับสัมภากรที่มาได้มากขนาดนี้ จริงค่ะ อีก2 วันนี้เราจะเป็นเพื่อนกันปฏิบัติไปด้วยกันลูก แล้วก็ขอให้เราเนี่ยได้มีชีวิตที่จะทำให้เราเนี่ยได้อยู่กับปัจจุบันขณะที่กายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงานมากขึ้น จากนี้ไปในชีวิตที่เหลือหลังจากฝึกปฏิบัติเธอจะเห็นถึงศักยภาพของการปฏิบัติที่ไม่ต้องแยกตัวเองออกจากวิถีชีวิตประจำวัน เราจะไม่สอนเรื่องการปฏิบัติที่ต้องไปนั่งหลับตาแล้วหนีออกไปอยู่ที่อื่น แต่ทุกลมหายใจเข้าแล้วออกจิตจะทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติรู้ตื่นและเบิกบาน เห็นความโกรธมาก็รู้ตัวว่าโกรธไม่ใช่เห็นความโกรธมาแล้วบอกว่าไม่อยากโกรธอย่างนี้แสดงว่า ไม่เมตตาตัวเอง แต่ถ้าเห็นความโกรธแล้วรู้ว่าความโกรธนั้นมันกำลัง ส่งผลให้เราต้องกลับมาทบทวนว่า เราจะเข้าใจความโกรธไม่ใช่มีความไม่อยากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่เข้าใจคำว่าเข้าใจเนี่ยคือความเมตตาเป็นรากฐานของความรัก เราจะเข้าใจความโกรธอย่างคนที่เห็นว่าหนึ่งลมหายใจเข้าความโกรธอยู่ในตัวเราพอผ่อนลมหายใจออกความโกรธสงบระงับได้ทันที ต้องให้ความร่วมมือค่ะ โอ้พี่ตากล้องของคุณแม่ใน VIP เลยนะฮะ จากไม่เป็นเลยจากมือสมัครเล่นเดี๋ยวนี้เป็นมืออาชีพเลย เพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะขอร้องท่านว่ากลับมาเมตตาตัวเอง ไม่ว่าสภาวธรรมใดปรากฏขึ้นในจิต จะเรียกว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดีให้กลับมาเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเพียงขณะเดียว ไม่ใช่สุขของฉันไม่ใช่ทุกข์ของฉัน เราจะไม่เพลินชอบเพลินชังอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่จะมีปัญญารู้ว่าถ้าเราเพลินอยู่กับความชอบชังเราจะกลับไปสู่ความไม่มีอิสรภาพทันทีนะ มันจะอึดอัดนะลูกเช่น ถ้ามีคนมาสรรเสริญเรา เรารู้สึกชอบหน้าเด้งเชีย แต่พอเขาหยุดสรรเสริญเราหรือเปลี่ยนจากคำสรรเสริญเป็นนินทาเราเราก็จะเหี่ยวฟึบไปด้วยหน้าที่แบบไม่พอใจ อย่างนี้เรียกปุถุชน สรรเสริญนินทาเป็นเรื่องของโลกมากระทบหูปุ๊บเราเกิดภาวะเพลินชอบเพลินชังอย่างนี้เรียกปุถุชน แต่เราต้องเป็นอริยชน เราต้องเห็นว่าทั้งชอบทั้งชังเป็นอนิจจังทั้งคู่นี่คือต้องฝึกเลยนะลูก ไอ้ที่พอใจอยู่เนี่ยก็ไม่แน่หรอก ไอ้ที่ไม่พอใจอยู่เนี่ยมันก็แป๊บๆนะ อย่างเงี้ยก็เรียกสร้างความเข้าใจก่อนการปฏิบัติไม่ใช่มานั่งหลับตาเอาสงบแต่พอลืมตาด่าเป็นไฟเชียวอย่างนี้มันก็หลอกตัวเองสิลูก แต่ถ้าเราสงบแล้วเราเห็นว่าในความสงบนั้นเรายกขึ้นพิจารณาได้ว่าไอ้สภาวะธรรมที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นความเบื่อหนูจะเกิดเลยนะคะความเบื่อมันมีเลยลูกเบื่อฟุ้งซ่านยิ่งอยากสงบยิ่งฟุ้งซ่านนะ แต่ถ้าเห็นความฟุ้งซ่านจะสงบ เนี่ยมันย้อนแย้งอยู่อย่างนี้เลยลูกการปฏิบัติถ้าอยากสงบความคิดเกิดขึ้นเราจะบอกทำไมถึงคิด แต่ถ้าเราบอกว่าความ คิดเกิดขึ้นรู้คิดแต่ไม่จมอยู่กับความคิดไม่หลงคิดแค่เธอรู้คิดเธอไม่หลงคิดเธอสงบเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ เพราะจิตมันมีหน้าที่รับรู้ไง อย่างนี้พอเข้าใจไหมลูก วันนี้เดี๋ยวไปดื่มน้ำไปเห็นเลยว่าดื่มน้ำกายอยู่นี่เนี่ยใจคิดอะไร ถ้าสมมุตินะคะมันจืด แล้วไม่พอใจกับความจืดแล้วบ่นออกมาเป็นวาจาเนี่ยหลงละ คุณอรพินยิ้มคุณแม่ก็พูดตามอาการที่มันเกิดขึ้น กินข้าวเมื่อกลางวันนี่ไหวไหมฮะ ระวังเพลินอยู่กับความอร่อยเดี๋ยวพอนี่นะพอเห็นอาหารปุ๊บโอ้ไอ้นี่เมื่อวานนี่กินท่าทางดีวันนี้นะพอบอกมันมาอีกแล้วตักไปนะคะเกิดกินเข้าไปแล้วมันไม่เหมือนเมื่อวาน ใจมันเนี่ยต้องคอยรู้ให้ทันเลยลูก พอไปนอนคนอื่นได้ที่นอนดีกว่าเราได้ที่นอนไม่ดีฝึกอย่างนี้เลยลูกไม่ดีก็ไม่ทุกข์ แล้วให้เลยสิ่งที่ดีกว่ากับคนอื่นไปเลย ขอโทษนะมุทิตาอย่าไปริษยานะ อ้าวเพราะถ้าริษยาเป็นทุกข์ไงแต่ถ้ามุทิตาเป็นสุขในความดีและโอกาสของคนอื่นไม่มีความสุขของเราอะลูกเนี่ยมันคือการปฏิบัติธรรมอะลูก ชื่นชมในความดีและความสำเร็จและโอกาสของคนอื่นความสุขของคนอื่นเป็นความสุขของเราไม่ใช่ความสุขของคนอื่นเป็นทุกข์ของเราอย่างนี้ก็โง่สิ ใช่ไหม งั้นคนอื่นได้กุฏิดีให้เขาไปเลย มันมีให้พวกเราได้ทุกคนได้เท่านี้ละลูก หรือ ถ้าบอกว่าเราลองฝึกเอ้ยนอนไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยแล้วมันก็อยู่กับอย่างไม่มีอะไรใกล้เห็นเลยว่าไม่มีอะไรมันตื่นง่ายหลับง่ายไม่ใช่เพราะว่าเรานอนเปลี่ยนที่นะแต่เรารู้สึกไม่กังวล เพราะแสดงว่าเรานอนกายอยู่นี่ใจอยู่นี่ประมาณเนี้ยแม่จะยังไม่ลงรายละเอียดเพราะเดี๋ยวมันจะเลยเวลาแล้วพวกเราก็จะหิวแล้วก็จะเหนื่อยแล้วแม่ก็จะได้ดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งอย่างมีความสุขแล้วก็ลุกออกไปบรรยายในอีกที่หนึ่งแต่ก็อยากใช้กำลังใจว่า ช่วง2 วันที่คุณอยู่แม่จะพยายามลงให้มากที่สุด เพื่อเป็นการขอบคุณ ที่มาทำให้แม่เป็นประโยชน์ แม่เพิ่งกลับมาจากรัสเซียเมื่อวันเสาร์นี่เอง หายไปตั้งแต่วันที่29ไปสวีเดนนอร์เวย์แล้วรัสเซียไปถวายงานพระองค์ทีที่สวีเดนไปที่นอร์เวย์ ได้ ไป รับเสด็จพระองค์โสมที่จะต้องทำงานเรื่อง การเปิดวัดแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าที่รัสเซีย ท่านยังขอบคุณเลยดีใจที่เห็นคนไทยขอบใจที่มาเชียร์ แม่ไปรับเสด็จที่มหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์เบิร์กซึ่งท่านได้รับดุษฎีบัณฑิต แล้วเราก็อยากจะบอกว่าพอมาแล้วเนี่ยแม่ก็ขอบคุณคณะแม่ชีที่ทำงานหนักให้เห็นใจคณะแม่ชีเลยนะลูกแม่ชีที่นี่น้อยคนแล้วทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยอยู่เท่านี้จริงๆนะลูก คนในเสถียรธรรมน่ะพักอยู่กับงานเลยใช้ความเหนื่อยเป็นอารมณ์กรรมฐานเลยลูก เพราะฉะนั้นให้เมตตาพวกเราด้วย แม่ลงมายังไม่ได้พักเลยลูก แล้วที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้พักเลยลูก ทำทีวีมา30ตอนเนี่ยปากแห้งเลยอ่ะเพื่อที่จะทำงานรับใช้พระธรรมเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนร่วมงานของแม่ตรงเนี้ยคือ ทุกท่านเลยไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งไหนของสัมมกรเนี่ยอยู่แล้วได้เมตตาพวกเราคุณแม่ก็จะขอบพระคุณมากเลย เป็นสิ่งที่คุณแม่พอใจมากเลยนั่นคือสิ่งที่ท่านได้ช่วยให้พวกเราเนี่ยยังมีความร่าเริงที่จะรับใช้ผู้อื่น อย่าคิดว่ามาซื้อบริการทีเดียวนะลูก เพราะที่นี่ไม่ขายบริการค่ะแต่ยินดีรับใช้ พ่อแม่กตัญญูต่อพระธรรม ไม่ทำงานด้วยเรื่องอื่น แต่ต้องทำงานอย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์ ก็ต้องขอบพระคุณที่เข้าใจในเรื่องเหล่านี้แม่ก็สงสารแม่ชีที่ลงทะเบียน ก็ส่งโน้ตให้แม่เลยนะ ว่าขอโทษแม่ด้วยนะ ว่าเขาทำงานบกพร่องหรือเปล่า ถ้าอะไรที่คณะแม่ชีทำงานบกพร่องก็ไม่มีเจตนาร้ายเลยลูก ขอให้เข้าใจในเรื่องที่เราพยายามกันอย่างเต็มที่ที่จะรับใช้ผู้อื่นอย่างไม่เลือกปฏิบัติ แล้วก็ถ้าคืนนี้เนี่ยมาสวดมนต์แล้วนะให้คิดว่าการสวดมนต์เป็นการบรรลุธรรมนะลูก อย่าสวดไปเบื่อไปเมื่อไหร่จบหน้าไหนว่าอีกยาวไหมอย่างนี้นรกเลยนะ ไหนๆเขาก็ ให้งบประมาณมาทำงานกันแล้ว ทำงานแล้วให้บรรลุธรรมสวดมนต์เป็นการบรรลุธรรมลูก แล้วถ้าอยากจะดูบัวเพื่อให้เห็นก่อนเลยว่าไม่ง่าย เวลาคนใกล้ตายไม่ง่ายเขายังทำได้เลย เขาแยกกายแยกใจได้เลยเขาพูดเลยลูกลุกขึ้นมาพูดเลยว่ามะเร็งมันเป็นที่กายไม่ได้เป็นที่ใจใช่ไหมคุณแม่ แล้วเขาบอกเลยเขาไม่ได้อธิษฐานว่าขอให้เขาหายนะฮะแต่เขาอธิษฐานว่า ขอให้เอาความพยาบาทความริษยาออกไป เขาได้ชีวิตกลับมาเลยค่ะ แม่อยากให้ดูผู้หญิงคนนี้สอนธรรมะเลยก็ชื่อบัว แล้วแม่ตั้งชื่อ VCD นี้ว่าวันที่บัวบาน แล้วบัวตายแล้วนะคะ อีก1 เดือนต่อมาบัวก็ตาย แต่ว่าบัวยังบานอยู่ในใจของเรา เขาลุกขึ้นมาสอนคนอื่นเลยลูกผู้หญิงลูกท่านผู้หญิงท่านหนึ่งมาเนี่ยเขาสอนเลยแล้วสิ่งที่แม่เคารพบัวอย่างหนึ่งก็คือว่า บัวอ่านหนังสือธรรมะชื่อสาวิกาในคุก ก่อนตายเนี่ยอยากจะขอบคุณแม่ เพราะเขาบอกว่า5 ปีที่เขาอยู่ในคุกเนี่ยเขาได้หนังสือธรรมะที่คนส่งไปคือสาวิกานะ แม่แนะนำหนังสือสาวิกาอีกได้เป็นหนังสือรายเดือนที่นี่ แล้วบัวอยากจะขอบคุณแม่ ก่อนตาย เพราะฉะนั้นความกตัญญูทำให้ใจเขารอดด้วยมันก็มีหลายมิติ ตอนนี้แม่ก็เลยกลายเป็นผู้ที่จะใครเป็นมะเร็งใครป่วยก็จะมาให้กำลังใจเนี่ยก็มาช้าเนี่ยก็เรื่องนี้มีใครเป็นมะเร็งบ้างลูก อ๋อ ดูแล้วจะกลัวหรือเปล่าไม่กลัวนะ ไม่กลัว มะเร็งไม่ใช่ความตายนะลูก มะเร็งเป็นสิ่งที่มาเตือนให้เราทำกุศลนะคะ เราทำกุศลมะเร็งได้กุศล เพราะฉะนั้นอยู่กับมัน แล้วบอกมันว่าถ้าเธออยากได้กุศล ฉันจะอยู่เพื่อกุศลให้เธอมันจะอยู่กับเรา จะเป็นเพื่อนกันเราจะไม่รังเกียจมันถ้าเรารังเกียจมันเรามีอคติจิตไม่ดีมันเข้าเลย อยู่กับความเจ็บป่วยอย่างเป็นกุศลนะคะก็ พี่ตุ้ม รอพี่ตุ้มกด <laughs> จะกราบพระพร้อมกันก็กลัวว่าพี่ตุ้มจะถ่ายยังไม่เสร็จ <laughs> น่ารักมากสาธุให้คุณตุ้มระยะหน่อยค่ะ สาธุ อาสาสมัครของแม่เนี่ยมือหนึ่งทั้งนั้นนะฮะ เวลาทำงานบริษัทใหญ่ๆเนี่ยพวกนี้ ระดับผู้บริหารนะฮะที่เห็นเนี่ยฮะ แต่ว่าพวกนี้เกษียณมารับใช้พระธรรมหมดเลย แล้วก็ทำงานแบบไร้ตัวตนฝึก ก็รูปนี้จะเอาขึ้นเว็บ แล้วก็จะบอกเอาไว้ใช้แล้วก็จะได้บอกว่ากรมสรรพากรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการทำงานขยายผล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้มันดูเบิกบานอย่าให้มันมาติดคุก <laughs> พอบอกสรรพากรมาหน้าอย่างเงี้ยพี่ตุ้มเอาลงไม่ได้เลยคัดแล้วลงไม่ได้เลยอย่างเงี้ยไม่ไหวเพราะเดี๋ยวเขาก็จะบอกเลยจะช่วงนี้ถึงช่วงนี้ใครมาปฏิบัติอย่างเงี้ยลูกมันก็จะเป็นการเล้ากุศลกันนะลูกเพราะสังคมมันทุกข์ยากมากแล้วการมามากขนาดนี้แม่ยังไม่เห็นหน่วยงานไหนมามากอย่างนี้เลยนะคะ นี่มาจากทุกจังหวัดหรือเปล่า กรุงเทพ ภาคสองอ๋อ ภาคสองแม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะภาคสองคืออะไรแต่ว่าแม่ก็ทำงานกับกรมสรรพากรที่ไปที่ตึกใหญ่เนี่ยปีละครั้งอะไรงานอะไรทักอย่างก็จะเชิญไปมุเราเจอกันบ้างหรือเปล่าที่นู่นนะรู้สึกมันเป็นงานใหญ่จะมีตึกใหญ่ๆของสรรพากรอยู่ถูกไหมคะสำนักงานใหญ่ แม่เคยไปก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะกราบพระพร้อมกันนะลูก
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ